เปิดประตูทำไมอะลูก เอาหนุนมาไหม หนุนจะเข้ามาวันนี้เลยเหรอ
อันนี้เนี่ยมาฝากเนื้อฝากตัวมี่
<laughs> กูหัวใจจะวายเห็นลูกเขย
อันนั้นรอไหมฮะมี่
ชักทะลึ่งใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ชักทะลึ่งขึ้นหน้าใหญ่แล้วเนี่ยเข้าบ้านแล้วเนี่ย
อันนั้นรอไหมฮะมี่
<laughs> โอ้โหหนุนเอาแมวเลี้ยอยู่ไหนลูกให้กินหน่อย
นี่ ไงหนูนี่เหมือนนะมี่
เอ้ยยิ้มหวานเหรอ
อันนั้นรอไหมฮะมี่
เก่งเนาะหนุนเนี่ย มึงเริ่มเข้าบ้านกูแล้วเนี่ยกูชักจะกุ้มใจกัน
แม่กุ้มใจไหมฮะ
<laughs> กุ้มใจลูกเขยมาไม่รู้ตัว
เอา
เออหนุน
เอาผมมาเป็นลูกเขยแม่ได้ไหมฮะ
หนุนจะอยู่กับแม่ในนี้เหรอลูก
อันนุนอยู่ในนี้ได้ไหมฮะอยู่ข้างนอกก็ได้ฮะ
อยู่ข้างนอกร้อนนะลูกอยู่กรงนี่ก็เนาะแม่เอากรงใส่หนูเอาไหม
อันนุนชอบอิสระมี่
อยู่ในอันแน่ยิ้มหวานเก่งเนาะมึงเนี่ย
อันนุน ชอบอิสระมี่
มึงไม่ต้องยิ้มหวานอะไรขนาดนั้นนะหนุน หนูเลยโหหล่อว่ะมึงเท่ๆระเบิดเถิดเทิงเลยเนี่ยเอาอีกไหมเนี่ยเอาข้าวอีกป่ะลูกอ่ะ เดี๋ยวกูเอาใจมันก่อนว่ะมา เอาโหหนูเอา หนู
แม่เขาวัดใจพี่หนุนเหรอ
เออ
วัดใจลูกเขยเหรอ
เออเอาหนูเอา ใส่นี้ก่อนเนาะเรายังไม่คุ้นเคยกันใส่นี้ก่อนนะ อ่ะ
เดี๋ยวพี่หนุนลู่มือพี่เหรอ
อ่ะ ยิ้มเก่งด้วย หนุ่มแมเรียเลยครับอ่ะ เออกินเลยครับ กินกินเลย
มีกล้องมาถ่ายด้วยแม่ หนูกินไม่ลงเลย
<laughs> กล้องพี่หนึ่ง อ่าโอ้โหเขินเนี่ยลูกอ่ะ
คนกุ้งไงกุ้งมาถ่ายกินไม่ได้อะ
ไม่ต้องเขินนะลูกกินซะ กินกินซะไม่ต้องเขินนะไป กินเลยสรุปแล้วได้มาโดยไม่ได้ตั้งใจเลย นั่นแน่
ไม่คุยกับคุยอยู่
คุยกับพี่หนุนไงพี่หนุนเขามายืนอยู่บนนี้ไง หนุนกินเยอะแล้ว
พี่นุ่นแฟนพี่นุ่นมานี่มาดูเร็วนี่นี่มีนุ่นหนุนมีมี่
ไม่ดูลูกเดี๋ยวกัดกัน
นี่เป็นแฟนกันมี่จะไม่ต้องกีดกันกันด้วย
ไม่กีดกันนะลูกเดี๋ยวกัดกัน
นี่มีหาแฟนมี่
เขาจะอยู่ในนี้ก็ให้เขาอยู่ด้วย
พี่นุ่นเป็นแมวใจแตกเยอะมี่
ไม่ใจแตกกับลูกหนุนมัน
พี่นุ่นเป็นแมวใจแตก
หนุนมันมาหาที่พึ่ง
ต้องเจอแต่ไม่เจอเจอแต่ไม่เจอเลยไม่รู้
ไม่หาหรอกลูก